ช่วงต้นเกมบริเวณของย่านวัดสันในเกม Cyberpunk 2077 ทุกคนจะได้เจอกับ quest แปลกๆ quest หนึ่งที่ผู้เล่นจะได้พบกับผู้ชายที่กำลังเจ็บปวดและกรีดร้องออกมาด้วยเสียงครวญครางนี่ไม่ใช่การทำร้ายร่างกายแต่เพียงอย่างใดแต่ถ้าเราได้สังเกตที่เป้ากางเกงของเขาก็ชัดเจนเลยว่าน้องชายของเขากำลังไหม้ เขาเลยมาขอรบกวนให้เราช่วยพาเขาไปหา Ripperdoc และแก้ไขอาการจาก cyberware ปลูกถ่ายที่ผิดพลาดโดยระหว่างทางที่เรากำลังไปส่งอะไรที่ไม่เคยเจอก็จะได้เจออย่างเช่นรถเฉี่ยว เฉี่ยวรถ เด็กข้ามถนน ตำรวจตั้งด่าน
ไอ้สัตว์บาดทะยานจะตัดขั้วหัวใจกูอยู่แล้ว
กว่าจะไปถึงเนี่ยเล่นเอาแทบลากเลือดแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีเพราะชายคนนี้ก็ได้มาถึง Ripperdoc ตามที่หวังไว้ ตัวละครนี้มีชื่อว่าเจสซี่จอห์นสันส่วนใครที่รู้สึกคุ้นหน้าตัวละครนี้ก็คิดไม่ผิดครับเพราะในชีวิตจริงแล้วเขาก็คือเจสซี่คอกยูทูบเบอร์ชื่อดังรวมไปถึงยังเป็นนักพากย์และนักแสดงตลกที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญในเกม Cyberpunk 2077 และตัวของเจสซี่ก็จะโทรมาขอบคุณผู้เล่นรวมถึงการโอนเงินเพื่อเป็นการตอบแทนและหวังว่าแฟนของเขาคงจะชอบ cyberware ตัวนี้